มาดามสุมาแล้วนะจ๊ะ วันนี้มาดามของเราขอเฉลยนะคะ ว่าเบน ชลาทิศเนี่ยเขาอยากจะทำอะไรบนเวทีคอนเสิร์ตจ้า
เพราะใกล้คอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองเข้ามาทุกทีหนุ่มเสียงดีเบน ชลาทิศก็เลยตื่นเต้นสุดๆ พร้อมทั้งคิดโปรเจกต์นู่นนี่เอาไว้เซอร์ไพรส์แฟนๆ ไว้เต็มหัว แต่ที่สนองนี้ตัวเองก็คงไม่พ้นอยากกลายร่างเป็นนางฟ้า บอกว่าขอเสกความสุขส่งให้แฟนๆ ทั้งฮอลล์เลยอะค่ะ
นี่ไงเอามาอีกแล้ว หนูจ๋าสลิงเส้นหนึ่งเนี่ยมันรับน้ำหนักได้เป็นตันเป็นตันเป็นตันลูก พี่แถมให้สองเส้นเลยอะพี่แถมให้สองเส้นเลยอะ
ขออย่างเดียว สลิงต้องแข็งแรงเหนียวแน่นนี้ มาดามไม่อยากให้เกิดโศกนาฏกรรมอะค่ะ